สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามี้มีเรื่องดีๆ มาอัปเดตเรื่องสำคัญนะ เกี่ยวกับปากท้อง <laughs> ความอิ่มท้องของพี่น้องทุกคนค่ะนะ สำหรับราคาข้าวสารค่ะ สรุปว่ายังไงสำหรับเดือนหน้าจะขึ้นจริงไหม หรือว่าจะปรับอะไรหรือเปล่านะ แต่สำหรับพี่น้องชาวนาเนี่ย ก็ขายข้าวราคาถูกเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ ให้กับโรงสีเนี่ย ให้กับร้านรับซื้อข้าวนี่กิโลละ 7-8 บาทเหมือนเดิมนะ อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี้ด้วยนะคะ มาดูค่ะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ นายวัฒนศักดิ์ค่ะนะ ได้เผยนะคะ หลังจากประชุมเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ ในการประชุมสมาคมข้าวถุงไทยและผู้ประกอบการข้าวสารถุงบรรจุรายใหญ่ในตลาดเลยนะทุกคน อันได้แก่ข้าวตราฉัตร ข้าวมาบุญครอง ข้าวเบญจรงค์ ข้าวอิ่มทิพย์ ข้าวไก่แจ้ และข้าวแสนดีนะคะ ซึ่งการประชุมเนี่ยผลปรากฏว่าอย่างนี้นะคะ ข้าวสารถุงบรรจุเนี่ยจะพยายามตรึงราคาเดิมนะ จะไม่ให้มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใด ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะทุกคนว่าไหมนะคะ เขาก็จะพยายามตรึงราคาเดิมให้ได้มากที่สุดเนี่ย ถึงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะปรับราคาขึ้น แต่การขายก็จะยังขายราคาเดิมเนาะ แต่ทุกคนค่ะ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนการจัดโปรโมชั่นต่างๆ ในแต่ละช่วงเดือนช่วงวีคต่างๆเนาะ เวลาเราไปเดินซื้อของเนี่ยมันจะมีรายการสินค้าที่เขาจัดโปรโมชั่นกันเนี่ยนะ ก็อาจจะมีการปรับลงหรือว่าไม่มีการจัดโปรโมชั่น ประมาณนี้ทุกคนค่ะ และกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆอะเนาะทุกคน ที่มีโปรโมชั่นมีกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการโปรโมทเป็นการขายเนาะของผู้ประกอบการบางรายเนี่ยเขาก็จะปรับลดลง มีการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นอะเนาะ ทางนี้กรมการค้าภายในนะจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ หากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีการขึ้นราคาเกินสมควรเนี่ย หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับปริมาณคุณภาพนะ ทุกคนสามารถแจ้งไปได้ที่กรมการค้าภายใน 1569 นะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะเนาะ แต่ถ้ามีการปรับเพิ่มราคาขึ้นจริงๆเนาะ ยังไงผู้ที่ซื้อข้าวกินมามีด้วยความห่วงใยเนาะ ลองดูไว้ดูเงินในกระเป๋าไว้เนาะ เผื่อแบบเดือนหน้ามันไม่มีโปรโมชั่น หรือมันมีการอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย เราก็ช่วงเนี้ยเวลาที่เหลือเนี่ยนะคะ 2-3 วันเนี่ย เราก็นะลองไปเดินเดินดูไปซื้อมาไว้เนาะทุกคน อันนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากมามีเนาะ ยังไงก็ปรับตัวกันไปค่ะ พี่น้องไทยเรานะ มามีเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะคะ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงเลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้มามีก็ได้นำเสนอเนื้อหาจบไปแล้วเนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณมากค่ะ